So hey, what is going on, guys? Welcome back to NENA Channel again, and today I'm going to do a T V show, Kid Rangers, um, again. And uh, this is about Eco Bricks. You put trash or some other stuff into water bottles and then make it as cool stuff. This house is made of Eco Bricks. Those, I mean, those is probably made out of Eco Bricks. Um, yeah. Uh, um, you, you guys technically got to see it behind the scenes. Yeah. Okay guys, so it's not really the time yet, so I walked around and I saw this thing. It looks like they're gonna do like a big on something. Yeah.
เออแต่วันนี้นางก็ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คุยกับเขาได้ดี
อะไรนะไม่ได้ไปแปลภาษาอังกฤษ
แปล
รัสเซีย
ทั้งหมดที่ดินนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ความยาว หนึ่ง กิโลไปสุดคลองคลองสี่แล้วก็ไปสุดคลองส่งน้ำทางด้านโน้น ของเราเนี่ยผึ้งน้อยนักสู้เนี่ยจะหนูจะเห็นฝั่งโน้น
เราน่าจะปีนบิ๊กแบ็คได้อะ
นั้นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะลูก เดี๋ยวเสร็จแล้วโดดเลย
ได้แม่นี่นะ
เดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าจะทำเอ่อที่ให้ขี่จักรยานวิบากอะไรอะไรเงี้ย
อ๋ออยากอยากเล่นครับอยากเล่นขี่จักรยานวิบากมา
อ๋อ
สนุกมาก
เหรอ ดีดี
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้ก็ตกแต่งด้วยใช่ไหม
เข้ากันที่นี่นี่แหละที่เราจะมาสร้างเป็นม้านั่ง Kid Rangers แล้วทำจากขวดพลาสติกจริงๆ แล้วพี่โตก็นัดคนที่จะมา ไปไปลุยกันไปเลย อ่าแบบมาเป็นไง ได้ที่นี่ที่นี่นี่แหละที่เราจะมาสร้างม้านั่งจาก Kid Ranger ที่ทำจากขวดพลาสติกจริงๆแบบนี้ แล้วพี่โตก็นัดคนที่จะมาสอนเราไว้เรียบร้อยแล้วไปไหม ไปลุยกัน อ๋อนั่นไงน้องแพนครับสวัสดีครับ
แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วด้วยครับ
ใช่เตรียมอะไรมาบ้าง
ขอดูหน่อยค่ะอุปกรณ์ค่ะ พอไหมคะ
เป็นไงฮะ
คิดว่านี้ทำได้เหรอคะทำได้ครับจริงเหรอคะใช่ค่ะงั้นลองจับอันนี้ดูนิดนึงนะคะ
อ่า
แล้วลองลองจับอันนี้ดูค่ะ
อันนี้มันแน่นกว่าแล้วก็แข็งกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ
อู้
แล้วทางบ้านดินของเรานี้เรียกว่าพลาสติกนะคะเพราะว่ามันมาจากคำว่าพลาสติกบวกกับอิฐ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นพลาสติกค่ะ
พลาสติก
แปลว่ามันคล้ายๆอิฐใช่ไหมคะ ก็เลยพูดว่าอิฐมารวมกับพลาสติกอะค่ะ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
พลาสติกหรือว่า eco brick จะแข็งแรงขนาดไหน ติดตามกันให้ดีๆนะครับ แต่กระซิบว่า eco brick นี้น้องๆทำเองที่บ้านได้ด้วย
อ๋อโอเคค่ะแข็งแรง
โอเค อ่ะ ทีนี้น้องแพนหยิบพลาสติกขึ้นมาให้พี่หน่อยค่ะ พี่ insert พลาสติกในมือ
เนี่ยค่ะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะที่แบบเราเอาไปรีไซเคิลก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเราก็เอามาใส่ขวดพลาสติกพวกนี้นะคะเพื่อไปทำเป็นบ้านหรือว่าเป็นมานั่งเหมือนที่น้องๆออกแบบมาก็ได้เหมือนกัน
มีข้างในด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะข้างในก็ใช่หมดเลย
เยอะมากเลยค่ะ
เหยียบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
แข็งมากเลยค่ะใช่ค่ะ มันไม่ยุบหรือว่าอะไรเลยค่ะ
อันนี้คือขวดที่เลือกมาแล้วนะคะสำหรับไปทำเก้าอี้ แต่เราลองมาเรียงตามแบบดูไหมคะ
อ๋อ ดีเลย
เอากล่องวางล่างเลยเพื่อนกล่องวางล่างก็ไม่ถึงเอา แอล อี ดี ลงให้หน่อย
ฮะจริงเลยนะ
จิ้งเหลน
จริงหนาว
ไม่ไม่สะอาดเปิดเข้ามาเลย
น่ะตอนขายพี่คนใช้แบบนี้ว่า
ถ้าพี่ใส่แล้วก็เอามาให้หนูเวลาแลกกันดิอ้าวอ้าว
ถุงด้วยนะแซม
ใส่เฉย
พลาสติกทั้งหลังเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
สุดยอด
มันเหมือน
เสียงเวลา
เป็นไง
ข้างในมันก็จะ
ใช่ มันไม่เหมือนแบบเคาะอิฐที่บ้านเราปกติมันแบบโอ้มีลายมาน้ำด้วย
แล้วอันนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะทั้งหลังเนี่ยค่ะ
โอ้เรียกว่าบ้านดินคือบ้านที่ต้องใจเย็นค่ะ เราต้องค่อยๆทำทำเรื่อยๆ
อืม
สี่สามสอง
โอเค
งั้นเดี๋ยว เปิดคนแรกลงบ่อก่อนเลยไหมคะ แล้วจะบอกว่าข้างในมีอะไรบ้าง
โอเคได้ครับ
ไม่เป็นไรโดนแผลหรือเปล่า
ย่ำเลยย่ำเลย
นีน่าเป็นไงบ้าง
พี่แพนจับอยู่เหยียบเหยียบ
มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ย่ำนะ
เป็นไงนีน่า
ตรงไหนที่เจอก้อน
แล้วข้างล่างมันก็ลื่นๆด้วยค่ะ
นีน่าเอาหมวกลงนิด
นีน่าลงนิดนึงค่ะ
จะนาน
หรือไม่เราก็ตั้งแบบ
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอมาขั้นตอนนี้เหยียบเหยียบให้เรียบร้อยเหยียบให้ความเพราะมันมันง่ายกว่าใช้มานั่งดูที่เราทำมันยาก เรียกว่าปั้นก็ได้เลยแต่ว่าแพนเอามาเพิ่ม
ถ้าเกิดแบบ
เพื่อเห็นเป็นเส้น
ขามันจะยากเกินไปเราเปลี่ยน
แล้วก็ต้องพันต้องพันขวดคือทำขวดให้เป็นอิฐค่ะ
โอเคงั้นอันนี้พอเราเอาฟางมาใส่
เออหยิบอุ๊บอย่างนี้เลย
ตรงใหญ่
ใช่ค่ะ หนึ่งสองอึบโอเค
ไปด้วยกัน
ง่ายขึ้นจริงๆใช้ได้เหมือนกันแต่อันนี้คือเราย่ำให้แบบสบายเท้าเราขึ้น
อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
ดินที่เราขยำไว้เมื่อกี้เลยเมื่อเช้า
เอาหยิบขึ้นมา
ใช่แล้วก็ขยำกับดินต่อนิดนึง
ครับ
ให้มันเข้ากันแบบนี้เลยขยำขยำขยำเลยก็ ตัว เราจะลูบดินเขานิดนึง
อ่ามีความละเอียด
เริ่มจากตักขวดก่อน ลองทำได้เลยนะ
อ่าทำได้เลย
ทำได้เลย โยนขวดพลาสติกให้น้องหน่อย ให้คนละขวดเลย
นี่
อ่าโอเค
มาโควิดออกไปละ
ไปไปตากแดดแช่มาช่วยย่า
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
สามสอง
เรียบๆเลยใช่เริ่มสวยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสวยมาก
น้องแพนครับอย่างนี้ถือว่าเสร็จยังครับ
ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องรอดินเขาเซ็ตตัวหรือว่าเขาแห้งอีกสักพักหนึ่งค่ะ เราถึงจะไปหาต้นไม้วางตรงกลางได้
ระหว่างรอเราไปหาต้นไม้กันไหม
ได้ค่ะ
ดีไปจะได้ให้เข้ากับอันนี้ต้องเป็นต้นอะไรดี
ไปเลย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 ไปไปไป
รักรักอะไรดี
รักเธอ
ไม้ไผ่
คือ
เป็นแบบเป็นเหมือนที่นั่งอะวางเป็น
ได้
มัน
เอาเอาเลยค่ะ ได้ครับเอาครับ
มันนั่งได้เลยไหมครับย่านนี้มันนั่งได้เลยไหมครับ
อย่าง
อ๋อ
แต่ว่ามันจะดูเสร็จไง
มันจะดูสวยเขาก็เริ่มในป่าเขาก็ตัดไม้ไผ่มาครึ่งแล้วก็มาแปะ
ได้ไหม ทำวางเหมือนเหมือนเหมือนปาเก้อะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้
ค่ะ
เราเหมือนแบบว่า
แต่ว่าต้องให้
ไม้ไผ่มันโดนตรงปูนที่มันเปียกๆแล้วก็เวลามันแห้งมันจะเซ็ตตัว
ใช่ใช่ลูกมันจะได้เสร็จเลยไงเนาะ
ห้าสี่สามสองเย่ใส่เลยนี่ไม้ไผ่สวยงามมาก
เดี๋ยววางให้ตรงเยอะมาเยอะมา
เรียบร้อยไหมเนี่ยแล้วพี่เราก็ได้ต้นไม้มาแล้วอ่ะพวกเราช่วยวางพี่ตัวมีต้นเล็กๆมาด้วย
ดีพี่ตัวดี
สวยมากเลย
ได้ไหม
วางเรียงลงไปเลยลูกวางเรียงลงไปเลย
แน่นๆเลย
วางให้หมดเลยกระฉับกระเฉงเลย
ใช่
ลอยอยู่
โอเคด้านหลังแน่นเลยไหมเฮ้ยสวยอยู่นะ
สี่สี่สอง
เมื่อกี้คนสุดท้ายคือนีน่านีน่าบอกถึงรถแต่ก็ภูมิใจค่ะพูดให้อีกนิดนึงนะ
ไป
สี่สามสอง
แต่ก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยทุกคน ยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆ คราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้น และผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีก อย่าพลาดนะครับ ถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้ ขอลองนั่งหน่อยได้ไหม เออว่าจะแข็งแรงขนาดไหน
โอเค
กระโดดเลยไม่ได้